รักไปด้วยว่าเขา แล้วเอใจเราจึงเป็นตัวเราที่ผ่านเสมอ ถึงแล้ว โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้ววันนี้นะครับผม ก็จะมาทำการโปรโมทแล้วอีกแล้ว เสียงจับไม่ได้นะครับผมตอนเช้านะครับต้องมีอะไรที่สดใสออกมาจาก การที่จะแสงสว่างครับ ทำไมฮะ มาโปรโมทเชลอีกแล้วนะครับ ชื่อของเขาก็คือมาร์ค บาร์กิโล Channel หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นะฮะผมก็ได้ยินอย่างนี้นะครับผม channel นี้ก็เกี่ยวกับ เกม Minecraft ด้วยนะครับแต่โหลดได้จริงนะครับผมก็โหลดได้นะครับแต่ลบแล้วขี้เกียจขี้เกียจจะอัปเดตมันแล้วฮะ นะฮะแค่นั้นนะฮะ วัดปืนนะครับมีอ่านอ่านรักบอล แล้วก็บอลอะไรไม่รู้นะ ตอนที่หนึ่งนะครับโปรโมชั่น นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับ Minecraft นะครับแล้วก็บอลก็มานะครับผมดูดูดูเดี๋ยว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  อันนี้เลยตรงนี้เลยนะครับมามาบทนะฮะ ซึ่งคุณได้เดี๋ยว ทุกทุกคนกดฝาก กดกดเออทุกคนฝากกด subscribe เออฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ อย่าลืมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ bye และดูคลิปของผมด้วยนะครับ ได้ดูกันแน่นอน แล้วก็นี่ก็เพิ่งร้อย sub นะครับแหมดีใจด้วยเด้อ นะครับผม ก็ ไม่รู้มีอะไรต่อไปนะฮะมีโทด้วยนะครับสามมิตินะสำหรับผมได้แค่สองมิตินะครับผมได้การ intro กากๆเลยนะ โทสามดีอะไรนะแต่ intro Minecraft เลยไหม อะไรวะเนี่ย นะครับ intro สามดีนะเนี่ยสุดยอดนะสำหรับผมสำหรับผมเนี่ยได้แค่ เอ่อ intro เดียวเองไม่รู้เขาไม่รู้ของเขาหรือเปล่าเนี่ย มาร์คอินเตอร์อะไร ลืมแล้วลืมแล้วมาร์คอะไรนะ มาร์คกิโล Channel นะ นะครับผมมาร์คกิโลก็ได้ก็ Channel ก็ได้ทำการเป็น intro สามดีนะครับผมได้ก็แค่ intro ของกูที่กากมากๆนะครับผมไม่ได้ดูคลิปเขาเลยครับเพิ่งไปดูคลิปเขาเนี่ยแหละคลิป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 ไหนแล้วนะครับติครับ คลิปนี้แหละครับไอ้รักบอล รักบอล ตอนที่เด็ก ครับผม นี่ก็ เจ็บคอ แล้วก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับก็ <coughs> ก็จะดีแค่นี้นะครับ ก็ นะครับ แล้วครับนี่ก็ปะปุมบ channel บาร์กิโล channel นะครับผมไม่รู้อ่านออกเออไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับกิโลกิโล บาร์กิโล channel นะครับผม ก็ร้อย subscribe แล้วนะครับเดี๋ยวครับอย่าไปอย่าลืมไปกด subscribe ถึงพันเท่าเท่าไหร่ก็ได้ครับให้เขาดีใจนะโอเค เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับผมจะถามยี่คำถามยังไงกับ อย่างหนึ่งนะครับสำหรับดับเบิลพีนะครับว่า ดับเบิลพีหายไปไหน ฮะ ไม่รู้หายไปไหนนะครับผมดับเบิลพีเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว เหมือนว่าดับเบิลพีไม่อยู่นะครับ โทรศัพท์พังกันได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ดับเบิลพีแม่ง มันดิ้นกันเลยครับ <coughs> มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ นะฮะ ก็ channel เขาก็ได้หนึ่งร้อยสามแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ หยุดหยุดติ๊กเลยนะครับผมแบ นะฮะ ก็ช่วยกันบอกด้วยนะครับว่าเราเป็นพีหายไปไหนนะครับสำหรับ อาร์ เอ็ม ไอ บี Bank นะครับที่เป็นเพื่อนของเราพัตพีนะฮะ โอเคฮะก็แค่นี้แหละฮะโอเคโจ๊ะบ๊ายบาย ไม่ได้อ้วกจริงนะ